แนวทางใหม่ให้เงินเยียวยา 15,000 บาททุกคนที่มีบัตรประชาชน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้แสดงความคิดเห็นเรื่องเงินเยียวยาจำนวน 15,000 บาทจากโครงการเราไม่ทิ้งกันแนะแนวทางใหม่ให้เงินเยียวยาเท่าเทียมกันทุกคนเพียงมีบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อจบปัญหาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมสำนักข่าวคมชัดลึกก็ได้รายงานว่าวันที่ 9 พฤษภาคม 2563 นายสุชาติธาดาธำรงเวชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้กล่าวถึงการเยียวยาประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เหมาะสมและก็รวดเร็วที่สุดก็คือมีบัตรประจำตัวประชาชนไทยควรได้รับเงินชดเชยเท่ากันทุกคนเนื่องจาก 1. รัฐบาลไทยใช้เงินจำนวนมากถึง 1.9 ล้านล้านบาทคิดเป็น 11.4% ของผลผลิตของชาติหรือ GDP เพื่อแก้วิกฤตโรคระบาดโควิด -19 โดยเป็นเงินกู้ถึง 1 ล้านล้านบาทประชาชนไทยทุกคนจะร่วมกันเป็นหนี้เพิ่มขึ้นซึ่งจะต้องเก็บภาษีในอนาคตมาใช้คืน 2. รัฐบาลมีเป้าหมายกู้เงินเพื่อมาชดเชยเยียวยาประชาชน 6 แสนล้านบาทและฟื้นฟูเศรษฐกิจ 4 แสนล้านบาทวิธีการเยียวยาของรัฐบาลมีเงื่อนไขยุ่งยากมากชดเชยประชาชนแต่ละคนไม่เหมือนกันและก็ไม่เท่ากันเช่นการให้ประชาชนที่ค้าขายทำงานเองและแรงงานที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมคนละ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนมีประชาชนลงทะเบียนกว่า 28 ล้านคน เดิมรัฐบาลจะให้แค่ 9 ล้านคนแต่หลังๆมานี้รัฐบาลได้เพิ่มผู้มีสิทธิ์เป็น 14 ล้านคนและก็เพิ่มเป็น 16 ล้านคนเนื่องจากเงื่อนไขมากจึงเกิดความล่าช้าไม่ทันการในขณะที่ประชาชนไม่มีรายได้ไม่มีกิน และก็ 4 การชดเชยแรงงานในระบบประกันสังคมก็ยิ่งยุ่งยากใหญ่ล่าช้าและก็ไม่เท่าเทียมกันนายสุชาติกล่าวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ